EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ คือความสามารถในการรับรู้ ควบคุม และจัดการอารมณ์ของเราได้อย่างชาญฉลาดเหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์นะคะ ยิ่งเราฝึกที่จะรับรู้ควบคุมและจัดการอารมณ์ของเรามากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะนำพาให้เรากลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสงบสุขและมีความสุขนะคะ EQ เป็นพื้นฐานสำคัญของการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นไม่รอช้านะคะ เรามาฝึกเป็นคนที่มี EQ สูงกันค่ะ ขั้นตอนการฝึกนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ คือการฝึกสมาธิค่ะ รับรู้อารมณ์ รับรู้ว่ามีอารมณ์อะไรเข้ามาบ้าง จากนั้นก็คือการรับรู้อารมณ์ก็คือสามารถระบุได้ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ มีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์เศร้า มีอารมณ์เสียใจ มีอารมณ์กลัวกังวลนะคะ ก็สามารถมีสติรับรู้อารมณ์ ระบุอารมณ์ได้นะคะ วิธีการฝึกให้เราสนุกสนุกนะคะ ก็อาจจะเป็นการให้คะแนนอารมณ์ของตัวเราเองก็ได้ค่ะ ทุกครั้งที่มีอารมณ์เกิดขึ้น ให้เราระบุอารมณ์แล้วก็ให้คะแนนตัวเราเองค่ะ มีอารมณ์จับอารมณ์ได้หนึ่งครั้งให้1คะแนน จับอารมณ์ได้อีกหนึ่งครั้งให้อีก1คะแนนค่ะ ให้คะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้การฝึกของเราค่ะ มีความสุขขึ้น ยิ่งเราฝึกได้คะแนนเยอะๆนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเรามีอารมณ์ไม่คงที่นะคะ คือในหนึ่งวันเรามีความคิดเยอะแยะมากมายเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ยิ่งเรามีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วเราจับอารมณ์ของตัวเราเองได้บ่อยแค่ไหนก็ยิ่งให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าการฝึกสมาธิของเราค่ะ มีความก้าวหน้า ต่อไปข้อ 2 นะคะ หลังจากที่เรารับรู้อารมณ์แล้ว ข้อ 2 ก็คือฝึกควบคุมอารมณ์ค่ะ เมื่อมีอารมณ์เข้ามาปะทะ รับรู้อารมณ์ให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ การควบคุมอารมณ์ที่ง่ายที่สุดนะคะ คือการหายใจนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ การสูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ ก็จะเป็นการเหมือนเป็นการตั้งสตินะคะ ลดการตอบสนองกลับต่ออารมณ์ของเราในทันทีนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆ สูดหายใจออกยาวๆ เป็นการตั้งสติ จากนั้นค่ะ ลองนับเลข 1 ถึง 10 ดูค่ะ ว่าพอไหมในการปรับอารมณ์ของเราให้กลับมาสู่สมดุลปัจจุบันปกติอะค่ะ ถ้านับ1ถึง10ไม่พอนะคะ ก็ให้นับต่อนะคะ1ถึง20 1ถึง30 นะคะ จนกว่าอารมณ์ของเราอะค่ะ จะกลับมาอยู่ในสถานะปกติของเรานะคะ เมื่ออารมณ์ปกติแล้วนะคะ ก็ไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ฝึกที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองฝึกที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือฝึกฟังคู่สนทนาของเรานะคะ อย่างตั้งใจฟังแบบเข้าใจ ฟังแบบเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขาจริงๆค่ะ เมื่อเราลองเอาใจเขามาใส่ใจเราดู ฟังคู่สนทนาของเราอย่างตั้งใจลองฟังอย่างตั้งใจดูแล้วนะคะ ก็ไปสู่ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เมื่อเรา สงบลองเอาใจเขามาใส่ใจเราและตั้งใจฟังเขาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นการสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมานะคะ การสื่อสารแบบตรงไปตรงมาอย่างมีสตินะคะ ก็เป็นวิธีการสื่อสารที่จะทำให้ทั้งเราและเขารับรู้แล้วก็เข้าใจตรงกันค่ะ จากนั้นนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ ก็เลือกที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนนะคะ ให้อภัยง่าย ๆ ให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยตัวเองได้อย่างง่าย ๆ เลยค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น 5 ขั้นตอนนะคะ 5 วิธีในการฝึกพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของเราค่ะ ความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ ตรงนี้ คือพื้นฐานสำคัญของการประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องของชีวิตเราเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ การที่เราเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตและมีชีวิตอย่างมีความสุขด้วยค่ะ ขอให้เรามีความสุขกับการฝึกฝนความฉลาดทางอารมณ์กันนะคะ